ไม่รอช้าเอาเป็นว่าเราไปเจอความน่ารักความหล่อของเขาดีกว่านะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคุณตงตงกฤษกร
ขอเสียงหน่อยแล้ว ทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางครองหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร เธอทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอม ก็คือเธอนั้นไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ไหวไหมฮะยังไหวไหมฮะ ฝั่งขวาไหวไหม ฝั่งซ้าย อะไรนะ ไหวแน่นะ ไม่ไหวบอกไหว โอ้โห ไหนๆก็มาแล้วไหน ขออาจจะต้องขอแจกหน่อยครับ เอ่อ ผมเอาเสื้อมาแจกครับวันนี้เอาเสื้อมาแจกครับ ผมเอาเสื้อมาแจกนะครับ เสื้อจะนี่ครับบางคนมีมีใส่มาที่งานด้วยนะฮะสีขาวนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็นไซส์ M นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาเอาไปแกะนะครับที่บ้านนะครับหรือจะแกะใส่เลยก็ได้นะฮะ ให้ผมใส่แล้วครับ จะให้ผมแกะใส่ในในงานนี้เหรอ ไหนครับเดี๋ยวนะขอขอสุ่มก่อน เอาเอาขอขอเป็นคนโคราช ไหนครับขอเป็นคนโคราช ขอเสียงทุกคนหน่อยแล้ว เดี๋ยวนะผมมีกี่ตัวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสีขาวก่อนสีขาวผมสี่ตัวอ่าเดี๋ยวขอแจกฝั่งนี้สองฝั่งนั้นสองโอเคไหม อ่าฝั่งนี้เดี๋ยวนะขอขออีกตัวหนึ่งครับ โอเคอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเสื้อแบรนด์ผมเองนะฮะ บ้านนะ ไปนะโอ้โหเยอะมากเลย ขอเป็นเด็กคนผู้ใหญ่คนโอเคไหมฝั่งขวา ทีมเด็ก เดี๋ยวขอเด็กก่อนขอเด็กก่อน ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ขอบคุณที่ให้การ support คุณ
ใช่ครับ ก็คือมองไปเมื่อไหร่ก็จะเห็นพวกเขาอยู่เสมอนะครับ
นะ
ทั้งคนเก่าบ้างทั้งคนมาใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมในวันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆจริง ๆ นะครับ
ค่ะอ่ะปรบมือให้เลยค่ะฝาก support เขาด้วยนะคะ กับคุณตงตงกฤษกรนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก
ตรงไหนดีคุณน้องพลอย